สวัสดีค่ะ สไตรีนโมโนเมอร์คืออะไรและมีพิษส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ไปสัมผัสหรือว่าสูดดม และจะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไร ข้อปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เก๋เล่าให้ฟังนะคะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะสำหรับการที่เกิดเหตุระเบิดนะคะ ของโรงงานผลิตโฟมและเม็ดพลาสติกของบริษัทหมิงตี้เคมีคอลนะคะ ที่ซอยกิ่งแก้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดควันพิษนะคะ สารพิษที่ชื่อว่าสไตรีนโมโนเมอร์นะคะ ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนะคะสำหรับคนที่อยู่ในรัศมี ห้า กิโลนะคะ ทางการก็บอกว่าให้อพยพออกนอกพื้นที่ก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทีนี้เจ้าสารสไตรีนโมโนเมอร์เนี่ยคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเก๋จะมาพูดให้ฟังนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนเลยนะคะ สารนี้นะคะเป็นสารวัตถุไวไฟนะคะ ประเภทที่สอง มีลักษณะใสนะคะ แล้วก็มีความเหนียวข้นนะคะ คล้ายๆกับน้ำมันนะคะ แต่ว่าสารนี้จะเป็นสารที่ระเหยได้ง่ายนะคะ แล้วเมื่อสารนี้ถูกเผาไหม้นะคะ จะแตกตัวระเหยกลายเป็น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ แล้วก็ น้ำค่ะ ซึ่งพิษข้อมูลทางพิษวิทยานะคะ จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือพิษแบบฉับพลัน แล้วก็พิษแบบเรื้อรังค่ะสำหรับพิษแบบเฉียบพลันเนี่ยนะคะ ก็ถ้าหากว่าเราไปโดนผิวหนังนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังของเรานะคะ เกิดการระคายเคือง แสบแดงได้นะคะ ถ้าหากว่าสัมผัสที่ตาเรานะคะ ไปโดนที่ตา ตาของเราก็จะเกิดการระคายเคือง แสบแดงได้อีกเช่นกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราสูดดมเข้าไปนะคะ ก็ทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณเดินหายใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการไอนะคะ หายใจลำบาก แล้วถ้าหากว่าสูดดมปริมาณที่มากๆ แล้วก็เข้มข้นเนี่ย ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะนะคะ เวียนศีรษะง่วงซึม คลื่นไส้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการ มึนงง อ่อนเพลีย แล้วก็มึนเมาได้ค่ะ ถ้าหากว่ากลืนเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ เกิดแผลไหม้นะคะ บริเวณปากทางเดินอาหาร แล้วก็กระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง เอ่อ คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็มึนศีรษะ แล้วก็มีอาการเสื่องซึมค่ะ สำหรับพิษเรื้อรังนะคะ คือทำให้เกิดความผิดปกติในโครโมโซมในคนได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คืออาจจะทำให้ก่อมะเร็งในคนและสัตว์ค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือเพิ่มโอกาสในการแท้งนะคะ ของหญิงที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ที่ไปสัมผัสกับสารนี้โดยตรงค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือทำให้ระดับฮอร์โมนเนี่ยผิดปกตินะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความผิดปกติของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ อาจจะทำให้มีประจำเดือนผิดปกติ แล้วก็มีผลต่อระดับฮอร์โมนเพศหญิง รวมถึงมีผลต่อการตั้งครรภ์ในสตรีด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือทำให้เกล็ดเลือดต่ำค่ะ มีความผิดปกติของต่อมน้ำเหลืองนะคะ มีผลต่อระบบประสาท ให้อ่อนเพลียแล้วก็หงุดหงิดง่ายค่ะสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ที่สัมผัสสารเคมีโดยตรงนะคะ อย่างแรกนะคะให้นำผู้ประสบภัยนะคะ ไปยังสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็ถ้าหากว่าผู้ประสบภัยเนี่ยหายถ้าผู้ประสบภัยหยุดหายใจนะคะ ก็ให้ใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้าผู้ประสบภัยหายใจลำบากก็ให้ใช้เครื่องออกซิเจนช่วยในการหายใจได้ค่ะ ข้อสี่นะคะ หากเสื้อผ้าของเขานะคะ เกิดการปนเปื้อนสารเคมีต่างๆนะคะ ก็ให้รีบถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็ล้างตัวให้สะอาดค่ะ ข้อห้านะคะ ก็ให้ล้างจุดบริเวณที่สัมผัสสารเคมีนะคะ เช่น ถ้าหากว่าผิวหนังเราไปสัมผัสก็ล้าง ผิวนะคะ ด้วยน้ำสะอาดน้ำก๊อกนะคะ มากๆนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อเจือจางแล้วก็ชะล้างสารพิษนั้นนะคะ ถ้าหากว่าราคาไปโดนที่ตา นะคะ ตาไปสัมผัสกับสารพิษนั้นก็ให้ใช้น้ำสะอาดนะคะ ลืมตาเปิดเปลือกตาไว้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยชะล้างนะคะ ให้น้ำไหลผ่านตานะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เช่นกันค่ะ เพื่อเจือจางนะคะ แล้ว และให้ใช้ขี้ผึ้งป้ายตานะคะ ป้ายบริเวณตานะคะ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ ถ้าหากว่าเกิดกรณีไฟไหม้นะคะ ที่ตัวของเขานะคะ รีบทำให้ตัวของผู้ประสบภัยนะคะ เย็นให้ได้มากที่สุดนะคะ ทันทีด้วยน้ำเย็นนะคะ แต่ถ้าหากว่าเสื้อผ้าเนี่ยไหม้จนติดผิวหนังแล้วนะคะ อย่าดึงหรือว่าอย่าถอดออกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดแผล รีบนำส่งโรงพยาบาลทั้งเสื้อผ้าแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมีวิธีในการนำออกเองนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ก็คือรักษาอุณหภูมิร่างกายของผู้ประสบภัยให้อบอุ่นมากที่สุดนะคะ แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ ข้อแปดก็คือควรจะปฐมพยาบาลนะคะ โดยผู้ที่มีความรู้นะคะ ความเข้าใจเกี่ยวกับสารสไตรีนโมโนเมอร์ค่ะ อันนี้ก็คือข้อปฏิบัติ แปด ข้อเบื้องต้นนะคะ ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ กรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ระบุไว้นะคะ สำหรับผู้ประสบภัยนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงโรงงานนะคะ อพยพมาแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยอยู่ที่ห่างๆที่ปลอดภัยนั้นไปก่อนนะคะ จนกว่าทางการนะคะจะประกาศว่าปลอดภัยแล้วให้กลับเข้าพื้นที่ได้ค่อยกลับเข้าไปนะคะ เพราะว่าสารนี้มันก็ส่งผลระยะยาวต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ และก็ช่วยส่งคลิปนี้ไปนะคะสำหรับผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะสัมผัสกับสารเหล่านี้นะคะ เพื่อเขาจะได้ รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตนะคะ เดี๋ยวเก๋ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ